สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมานะคะ พาแม่ๆในคลิปนี้มาดูนะคะ การ ถึงวันนี้ก็ในช่วงบ่าย2 โมงนะคะ เกิดบ่าย2 โมงก็ จะพี่ออไทยน้องทองเพชรแล้วก็น้องมิ่งนะคะ มา ร่วมกิจกรรมนะคะ มาต้อนรับนะคะ น้องๆนะคะ นักเรียนนะคะที่จะมานะคะ ที่เข้ามาศึกษานะคะ เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับช้างเนาะแม่ๆตรงนี้ก็จะเป็นจุดค่ายเยาวชนนะคะค่ายเยาวชนนี่เลยนะคะ นี่เลย เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยนะคะ ค่ะ
นะคะก็จะเป็นน้องอรทัยซึ่งเป็นผู้วาดภาพนี้นะคะ ช้างวาดเอง สวยมากนะคะ อันนี้ก็น้องก็จะมีความสามารถมากนะคะไม่ว่าจะเป็นร้องช้างก็วาดได้นะคะ แล้วก็ ประเทศก็วาดได้นะคะอันนี้เท่าไหร่นะคะการเสียเวลาเพื่อให้น้องๆไปชมการแสดงช้างก่อนนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณคณะผู้ทุกท่านนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะก็ขอให้ชมการแสดงช้างก็ไป นะคะให้สนุกสนานนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่สนใจนะคะอยากร่วมบริจาคเพื่อช้างนะคะ5 บาท 10 บาท
พี่ออไทยติดพ่อไหวนะคะแม่ๆติดพ่อไหวพ่อควานของน้องทองเพชรนะคะ ติดพ่อไหวมากเลย <laughs> ตอนนี้ก็ทางโครงการเราก็จะรับ ร่วมสนับสนุนนะคะ กับทางโครงการของเรานะคะ นี่เลยนะคะ <laughs> โอ้ติดพ่อไหวมาก ติดพ่อไหวมากค่ะแม่ๆส่งเสียงนี่ติดพ่อไหวมากรักพ่อไหวมาก โอ้พ่อตัวเองไม่สนใจแล้วค่ะงานนี้ <laughs> มางานนี้หนูไม่สนใจพ่อนะคะ สนใจพ่อคนอื่นเขาไปแล้ว
ตอนนี้ค่ะ แล้วกดช้างจัง ร้อนแบบเนี้ย
ตอนนี้น้องช้างก็จะลงไปเล่นน้ำนะคะ FC ค่ะ จะลงไปเล่นน้ำนะคะ ตอนนี้ นี่เด็กๆก็จะไปยืนดูนะคะ ไปยืนดูน้องช้างเล่นน้ำกันนะคะ FC ค่ะ ไปยืนดูน้องช้างเล่นน้ำกันจ้า ในบรรยากาศ
ผู้พายอย่าลงไป ห้ามลงห้ามลง อยู่ได้แค่นี้
นี่มาแล้วมาแล้ว แล้วพี่จอไทยน่าจะลงน้ำเชือกเดียวเหมือนเดิมนะคะแม่แม่ พี่อไทยน่าจะลงเล่นน้ำเชือกเดียวเหมือนเดิมนะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ นี่เลย พี่อไทยก็น่าจะลงเล่นน้ำเชือกเดียวแล้วน้องๆก็จะยืนเป็นกำลังใจอยู่ตรงฝั่งนะคะ อยู่บนฝั่งนะคะ ส่วนน้องไทยก็จะลงเชือกเดียวนะคะ ลงเชือกเดียว <laughs> ติดพ่อไหวมาก ติดพ่อไหวมากจ้าแม่แม่ติดพ่อไหวมากเลยนะคะ นี่พ่อไหววันนี้พ่อไหวมานะคะ ไม่ใช่น้องต้านะคะ วันนี้เป็นพ่อไหวมาเองวันนี้น้องต้าไม่ได้มานะคะ <laughs> ไปเลยอ๋อน้องทองเพชรน่าจะลงด้วยนะคะ งานนี้ โอ้ดู นี่มาดูมาดู
พ่นใส่เลยพ่นใส่เลย
<laughs> ดูค่ะแม่แม่ดูค่ะ <laughs> ดูค่ะ <laughs> เออ <laughs> ดูค่ะดูพี่อไทย หางชี้แล้วแม่แม่หางชี้แล้ว <laughs> หางชี้แล้ว หางชี้แล้วค่ะหางชี้แล้ว <laughs> ว้าทองเพชรทองเพชรเป็นไงลูกทองเพชรเก่งเก่งเก่งลูกเก่งเออ <laughs>
เป็นไง
นี่ค่ะนี่ <laughs> โอ้ โว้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  ดูค่ะแม่แม่ดูค่ะ <laughs> ดูค่ะแม่แม่ดูค่ะ มาแล้วมาแล้วสาวสาวน้องน้องหนุ่มหนุ่ม <laughs> เออเอาแค่นั้นบอกทองเพชรเอาแค่นั้นบอกลูก ทองเพชรเล่นแค่นั้นนะคะ มา ดูดูดูพี่อไทย ดูพี่อไทยแม่ ดูค่ะแม่แม่ค่ะเออดำพูดดำโพคนเดียวเอา พอเตี้ยจีจับได้บ่มาแล้ว <laughs> เออ สนุกเลยลูกสนุกคนเดียวนะคะคนเดียวก็เฟี้ยวได้ <laughs> คนเดียวก็เฟี้ยวได้จ้า แม่แม่จ๋าคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะคะทุกท่านค่ะนี่ดู คนเดียวก็เฟี้ยวได้จ้า ดูดูดู ตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำ <laughs> ตุ้มตำตุ้มตำคนเดียว นี่นะคะน้องมิ่งก็ไม่ลงนะคะแม่แม่น้องมิ่งก็ไม่ลงมีลงกับพี่ออไทย <laughs> เอาพอเตะขึ้นแล้ว <laughs> ตกแล้ว ตกหลังลูกสาวแล้ววันนี้ <laughs> เอาเป่าน้ำเป่าน้ำ <laughs> โอ้นี่คือความสุขนะอีกอย่างของน้องช้างนะแม่แม่เป่ามาพี่นะมาหาน้องๆพี่นะ <laughs> ดูค่ะแม่แม่ดูค่ะ <laughs> นี่เด็กๆมายืนรุมเลยนะคะมายืนรุมเลยนะคะแม่แม่ <laughs> วงแตกวงแตก <laughs> วงแตกค่ะทุกคนค่ะแม่งวงแตกแล้ว <laughs> วงแตกวงแตก <laughs> มีความสุขหลาย <laughs> นี่ค่ะน้องๆก็มีความสุขนะคะแม่ๆนี่พี่ออไทยมอบความสุขให้น้องๆแล้วนะคะวงแตกแล้ว <laughs> วงแตกแล้ววงแตกแล้ว <laughs> มาดูกันนะคะแม่ๆวงแตกค่ะวงแตกแม่ๆค่ะวงแตกเลนสะ <laughs> ไป พอยัง <laughs> วงแตกค่ะแม่ๆค่ะวงแตก <laughs> ดูค่ะดู <laughs> พ่อใหญ่เห็นมันพ่นน้ำแน่พ่นนะ <laughs> เด็กหน่อยว่าพ่อใหญ่เห็นพ่นน้ำแน่ว่าซั่น <laughs> ได้ว่านั่นน้องไทยว่าได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เลยเอาเต็มคาราเบลเลยลูกเต็มคาราเบลเลยเต็มคาราเบลเลยโอ๊ย <laughs> โอ๊ยเอาเต็มคาราเบลเลยลูก <laughs> เด็กๆชอบนะคะแม่ๆเด็กๆชอบใหญ่เลยบอกว่าเอาอีกเอาอีกว่างั้น บอกว่าเอาอีกเอาอีกว่างั้น <laughs> ชอบชอบนะชอบ ชอบมากๆเลยนะคะ <laughs> ชอบนะคะแม่ๆ เออเด็กๆชอบจ้า <laughs> เด็กๆชอบนะคะเด็กๆชอบ โอเคนะคะแม่ๆในคลิปนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะของทางโครงการโฆษณาจักรของเรานะคะก็จะมี มาบ่อยๆนะคะสำหรับคณะนักเรียนนักศึกษานะคะก็จะแวะมานะคะชมนะคะน้องช้างเล่นน้ำให้ดูพ่นน้ำให้ดูนะคะก็จะมีแบบนี้มานะคะบ่อยๆมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่แวะมารับชมในคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ